สวัสดีครับอู๋ spin9 ครับ
สวัสดีค่ะ ซู่ชิงค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนครับอยู่กับรถคันนี้นี่คือ Isuzu All New MU-X นะครับที่จะมาทำภารกิจเต็มวันมากๆของเราตื่นเช้ากันมากวันนี้
วันนี้ของเราแน่นมากนะคะ เริ่มจากภารกิจแรกเลยนะคะกำลังจะพาอูไปเรียนขับเครื่องบินต่อหลังจากที่อูอู้มานานค่ะ
หายไปนานมากอย่าเรียกว่าอู้ดิคือเราไม่อยู่ไงแล้วตอนนี้ก็ต้องกลับมาเรียนต่อนะครับเพราะว่ายังเหลืออีกหลายชั่วโมงเหมือนกันที่ต้องเรียน
อ่าฮะหลังจากที่อูเรียนขับเครื่องบินเสร็จแล้วเนี่ยก็เป็นภารกิจของซู่ชิงนะคะ เพราะว่าซู่ชิงมีงานพิธีกรวันนี้ต้องไปเป็นพิธีกร ซึ่งในระหว่างนั้นเนี่ยเราจะแวะไปบริจาคของด้วยในระหว่างทาง ตอนนี้เรามีของที่โหลดมาไว้เต็มท้ายรถเลยแหละ
เรียกว่าวันนี้เนี่ยเต็มวันจริงๆนะครับตอนนี้เรากำลังขับไปที่โรงเรียนการบิน BAC คลอง 15 นะครับก็อีก 70 กว่ากิโลเมตรเลยวันนี้ได้ขับรถกันเยอะมากเลยแล้วก็ได้ใช้
อืม
utility ของรถคันนี้อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับ
ใช่
ติดตามชมไปกับพวกเรา2คนทั้งคลิปเลยนะครับว่าแต่ละวันของพวกเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ
ไปเลยค่ะ
ภารกิจแรกที่เราไปวันนี้เนี่ยก็คือเราขับไปที่โรงเรียนการบินคลอง 15 จะบอกว่าเราขับไปที่เนี่ยก็เป็น 10 ครั้งแล้วอะ
อ๋อ
แต่ว่าต้องเปิดแผนที่ทุกครั้ง
อ่าฮะมันไกลแล้วมันก็แบบว่าทางก็ค่อนข้างขรุขระเหมือนกันเนาะและอาจจะหลงง่ายมาก
ใช่ครับ ก็จริงๆเราก็จะมีตัวช่วยอยู่แล้วแหละคือเราอะเวลาใช้รถอะเราก็จะชอบCarPlay
อือฮึ
ที่ใช้กับ iPhone ได้อะเนาะตัว All New MU-X คันนี้เนี่ยก็มาพร้อมกับ Apple CarPlay ที่ทำงานแบบไร้สายได้อันนี้ถูกใจมากๆนะครับเพราะว่าทุกครั้งที่เราขึ้นรถมาเนี่ยมันก็สามารถที่จะ
อ่า
connect ปุ๊บเข้าสู่หน้าจอตรงกึ่งกลางเนี่ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องเสียบสาย
อือฮึ
หน้าจอของเขาก็คือ Isuzu Ultimate Entertainment ตัวนี้ขนาดใหญ่ถึง9นิ้ว
เต็มตามากๆเลยนะคะตอนนี้แผนที่คือแบบว่าไม่มีทางหลงกันแทบจะกระเด้งเข้ามาใส่หน้าอยู่แล้ว
คือถ้าหลงเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าโผล่มาด่าเราเลย
เป็นความผิดของแก
สะดวกสบายมากนะครับก็คือมันไม่ใช่แค่เรื่องแผนที่แต่ว่าเรื่องเพลงต่างๆที่เราใช้ Apple Music อยู่นะครับหรือว่าเวลามีสายเรียกเข้าเนี่ยก็ปลอดภัยกับเรามากขึ้นด้วยเพราะว่าเราควบคุมสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นบนหน้าจอได้ง่ายมากๆ
อืม
วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราต้องขับรถค่อนข้างไกลเนอะถ้าเกิดนับจากบ้านเนี่ยขับไปโรงเรียนการบินก็เกือบ90กิโลเมตรขับกลับรวมกับเธอไปทำพิธีกรเอาไปเอาของไปบริจาคเนี่ยวันนี้น่าจะต้องมีสัก
อือหือ
200-300 กิโลเมตรเลย
เหนื่อยแย่เลยอ่ะ
จริงๆแล้วคนขับก็จะต้องเหนื่อยแหละเนอะถ้าเกิดวันไหนขับรถเยอะๆนะครับแต่ว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยก็จะมีเทคโนโลยีที่จะช่วยลด workload ให้กับคนขับได้มากเลยทีเดียวนะครับอย่างเช่นคันนี้ก็จะมีสิ่งที่เรียกว่า ADAS หรือว่า Advanced Driver Assistance System ตัวนี้ก็จะเป็นระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อัจฉริยะนะครับสิ่งที่เขาทำก็คือด้านหน้าตรงนี้เขาจะมีกล้องคู่อยู่ที่เรียกว่า
อ่ะฮะ
3D Imaging Stereo Camera ทำงานร่วมกับเรดาร์อีก 2 จุด แล้วก็เซ็นเซอร์รอบคันอีก
อืม
8 จุดนะครับทำให้รถคันนี้มีเซ็นเซอร์แล้วก็มีระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่แบบหลากหลายมากๆ
โอ้
อย่างเช่นถ้าเกิดเราขับอยู่บนทางด่วนที่แบบเนี่ยเป็นเส้นทางตรงๆธรรมดาอย่างนี้เนี่ยแทนที่เราจะต้องมาโฟกัสขับเองทั้งหมด
อือหือ
แบบว่าจะต้องกดคันเร่งคอยผ่อนคันเร่งอยู่ตลอดนี้เนี่ยก็สามารถที่จะล็อกความเร็วใช้ Adaptive Cruise Control ของเขาอะนะครับก็จะล็อกความเร็วไว้ตามที่เราต้องการไม่เกินกฎหมายกำหนดเนี่ยแหละถ้าเกิดคันข้างหน้าช้าก็จะช้าลงตามอัตโนมัติ
อ่า
โดยที่ขาขวาของเราเนี่ยก็จะไม่เมื่อยมากละเพราะว่าไม่ต้องคอยกดคันเร่งหรือว่าสลับมาแตะเบรกอยู่ตลอดเวลา
อือหือ
Adaptive Cruise Control คันนี้เนี่ยรองรับจนถึง Stop and Go เลยคือสามารถลงไปได้ถึงความเร็วศูนย์เลยในกรณีที่รถติดก็จะแบบไม่เมื่อยเลย
อืมเธอลืมไปอย่างหนึ่งด้วยรู้เปล่าถ้าขาขวาเธอไม่เมื่อยแล้วขาซ้ายเธอเมื่อยอ่ะมีเทคโนโลยีเมียนวด
เฮ้ยไม่ได้ดิตอนนี้ขับรถอยู่
<laughs> นวดให้
ทั้งตัว ADAS นะครับที่มีกล้องคู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับกับระบบ Adaptive Cruise Control ที่รองรับจนถึง Stop and Go เนี่ย Isuzu All New MU-X เนี่ยถือว่าเป็นเจ้าแรกของ PPV เลยนะครับที่สามารถทำได้
อืมเจ๋ง
แต่ถ้าเกิดเราขับรถทางไกลๆแบบนี้นะครับถ้าเกิดเราเผลออาจจะแบบว่าหันมาคุยกันกับสมาชิกที่อยู่ในรถด้วยกันนะครับหรือว่าอาจจะแบบหยิบน้ำขึ้นมาดื่มอาจจะกดเปลี่ยนเพลงสักหน่อยนะครับรถเกิดออกนอกเลนคันนี้เนี่ยมีระบบเตือนด้วยนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดเราขับอยู่เนี่ยแล้วรถเนี่ยจะเผลอออกนอกเลนนะครับโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวเนี่ยแบบนี้นะครับ
อ่ะ
มันก็จะเตือนขึ้นมาทันทีเลย
อ๋อ เออดีนะเราจะได้รู้ตัว
ทางด้านพละกำลังกันบ้างนะครับ Isuzu All New MU-X คันที่เราขับอยู่วันนี้เนี่ยเป็นรุ่นท็อปเลยนะครับก็คือจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 3 ลิตร DDI Blue Power นะครับพละกำลัง 190 แรงม้าแรงบิดสูงสุดถึง 450 นิวตันเมตรนะครับดังนั้นเนี่ยเราหายห่วงเรื่องพละกำลังอย่างแน่นอนนะครับในจังหวะที่เราต้องการเร่งแซงเนี่ยเร่งแซงได้อย่างมั่นใจเฉียบขาดครับอย่างนี้ นี
โอ่้ มาถึงแล้วนะคะโหนั่งมาสบายสบาย
ใช่ครับ เราขับมาประมาณ 90 กิโลเมตรมาถึงโรงเรียนการบินกรุงเทพหรือว่า BAC นะครับ ก็ต้องมาพูดถึงดีไซน์ของ Isuzu All New MU-X กันนิดหนึ่งนะครับ นี่เป็นรถ PPV ไซส์ใหญ่ที่คนไทยชื่นชอบเลยแหละ
อือหือ
เพราะว่ามันอเนกประสงค์มากในคันเดียวกัน ขนของได้เยอะไปด้วยกันได้ทั้งครอบครัว แล้วก็ยกสูงระดับหนึ่งนะครับ ดังนั้นเนี่ยพวก terrain ต่างๆ ที่แบบว่าอาจจะเป็นทางขรุขระบางช่วงบางเดือนน้ำท่วมเนี่ยก็ไม่กลัว่ด้วย
ใช ก็เหมาะกับการขับขี่ในสภาพของแบบบ้านเราอะไรอย่างงี้เนาะตอนแรกเราอะมีความเข้าใจว่ารถที่มีคันใหญ่ขนาดเนี้ยมันจะต้องแบบมีความเทอะทะหรือว่าบึกบึนจนเกินไปแต่พอมาเห็นจริงๆอะรู้สึกว่าเขาออกแบบมาได้ดีมากเลยนะเพราะว่ามันมีความ modern มาก
ใช่ครับ ความ modern เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญมากของ Isuzu All New MU-X ตัวนี้นะครับ ส่วนหนึ่งที่ส่งเสริมมากก็คือดีไซน์ของไฟหน้าอันนี้เราจะเห็นว่าไฟหน้าเนี่ยเขาออกแบบมาคล้ายๆกับลูกศร
อืม อะฮะ
คมๆแบบนี้นะครับเขาเรียกว่า Aero Signature
เฮ้ยชอบชื่ออะเหมือนกับแบบพุ่งทะยานไปข้างหน้าด้วยความเร็วนี่
ใช่ครับ แล้วก็รายละเอียดด้านในตรงนี้เนี่ยยังประกอบไปด้วย LED ถึง 2 ดวง หรือว่า Bi LED นั่นเองนะครับ ก็จะเป็นไฟหน้า ที่มีความสว่างแล้วก็ปลอดภัยมากเพราะว่าเป็นไฟหน้าอัจฉริยะด้วยตัวนี้เนี่ยสามารถปรับระดับความสูงขึ้นลง
อ่าฮะ
ได้โดยอัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุกจริง
เฮ้ยดี
อย่างเช่นวันนี้เนี่ยเราขนของมาเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปมูลนิธิเพื่อบริจาคของกันต่อนะครับรถเนี่ยมีน้ำหนักค่อนข้างมากก็จะอยู่เตี้ยลงมากว่าปกตินิดหน่อยนะครับไฟหน้าเนี่ยก็จะปรับระดับความสูงเพื่อชดเชยกับน้ำหนักที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยสร้างความปลอดภัย2อย่างครับก็คือคนขับขี่เองเนี่ยก็ยังคงเห็นทุกอย่างเนี่ยชัดเจนอยู่ด้วยในเวลากลางคืนนะครับรวมถึงเพื่อนร่วมทางก็จะรู้สึกว่าไฟหน้าของคันนี้ไม่ไปแยงตาเขา
อืม โหยการที่ถูกคันข้างหลังแยงตาด้วยไฟหน้าเนี่ยทรมานที่สุดเลยนะมันแบบมันมองอะไรไม่เห็นเหมือนกับมันมืดไปแป๊บหนึ่งเลยอ่ะอันนี้คือเขาคิดเผื่อมาไว้ให้แล้วด้วย
ใช่ครับรวมถึงอันนี้เนี่ยเป็น AHB ด้วยก็คือมี Auto High Beam ด้วยนะครับสามารถที่จะเปิดไฟสูงให้โดยอัตโนมัติถ้าเกิดตัวรถ
อืม
detect ได้ว่าอยู่ในสถานการณ์ที่มืดมากๆแล้วก็ไม่มีเพื่อนร่วมทางคนอื่น
โอ้ยดีมากสะดวกไม่ต้องคอยแบบไฟสูงไฟต่ำอย่างเงี้ยมันปรับให้เองได้เลย
ใช่ครับรวมถึงกระจังหน้าตรงนี้ที่ออกแบบมาบอกว่า modern เนี่ย
เก๋
มัน modern แล้วก็ luxury นะครับอยู่ในดีไซน์เดียวกันนะครับให้ความรู้สึกบึกบึนแต่ก็ทันสมัยไปพร้อมๆกัน
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูข้างๆของตัวรถกันบ้างดีกว่าค่ะ
ทางด้านข้างของตัวรถนะครับเราเดินมาเนี่ยสิ่งที่โดดเด่นมากก็คือล้ออัลลอยขนาด20นิ้วอันนี้ใหญ่สะใจพร้อมลุยอย่างแน่นอนนะครับแต่ว่าไม่ได้แข็งกระด้างนะตอนที่เราขับมาก็รู้สึกว่ามันก็โดยสารได้อย่างนุ่มนวลอยู่นะครับ
สุดยอด ก็เราเกือบหลับอ่ะ
<laughs> นี่เป็น setting ที่ทาง Isuzu เนี่ยเซตมาค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับกระจกมองข้างตรงนี้เนี่ยเป็นแบบ
<laughs> นั่งสบาย อืม
two-tone นะครับก็คือจะเป็นสีของตัวรถสลับกับสีดำแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วย
อือหือ แล้วก็สิ่งที่เราชอบมากก็คือการที่มีขั้นบันไดให้เราสามารถปุ๊บแล้วก็ขึ้นรถได้ถึงแม้ว่ารถจะดูมีความสูงแบบนี้นะแต่ว่าขึ้นลงได้สะดวกนะคะเพราะว่าสามารถที่จะใช้เท้าเราเนี่ยเหยียบลงไปบนขั้นบันไดนี้ได้แล้วก็พอจะเข้าไปในรถเนี่ยจะมีมือจับให้เราคว้าปุ๊บอุ๊ยมันก็ดูแบบได้ออกกำลังกายอะแต่มันคล่อง
ดูได้แบบ ดึงขึ้นรถได้
ดึงมันคล่องมากเลยก็คือทำให้ขึ้นลงได้สะดวกมากๆนะคะตรงมือจับของประตูรถเนี่ยทั้งทางด้านของข้างคนขับแล้วก็ด้านคนขับก็จะมี keyless นะคะมีปุ่มเล็กๆตรงนี้ให้เราสามารถกดเพื่อที่จะล็อกแล้วก็ปลดล็อกได้นะคะก็ไม่ต้องเอารีโมทออกมาคอยกดเองอีกต่อไป
ใช่ครับนอกจากนี้ถ้าเกิดคนขับเนี่ยลืมล็อกรถ
อ่า
แล้วก็มีกุญแจรีโมทติดตัวนะครับประตูทุกบานปิดหมดแล้วนะครับเดินออกจากตัวรถเนี่ยตัวรถจะล็อกให้โดยอัตโนมัตินะครับเมื่อเดินห่างถึงระยะหนึ่ง
แล้วรถก็จะร้องว่าน้าลืมกุญแจ <laughs> เหรอ
<laughs> ไม่ ล็อกให้เลยอันนี้ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าเราลืมล็อกรถแล้วก็จะมีคนมาคว้าของในรถเราไปนะครับอีกส่วนหนึ่งที่ให้มาเช่นกันสำหรับสายลุยสายแคมปิ้งนะครับถึงแม้ว่าตัวรถเนี่ยจะเก็บของได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็ตามก็จะมี
<laughs> โอเค อืม
roof rack ตัวนี้มาให้ด้วย
อือหือ
เผื่อใครอยากจะบรรทุกของอะไรเพิ่มเติมใหญ่ๆด้านบนนะครับก็มี rack หลังคาตัวนี้ให้ติดตั้งเพิ่มเติมมาด้วย
อ่ะไปดูข้างหลังกันต่อ
ต่อกันที่ท้ายรถเนอะเป็นไง
สวย
ชอบเนอะ
สิ่งที่ชอบอะก็คือไฟท้ายที่รมดำแบบนี้ก็คือดีไซน์ของทั้งคันก็ส่งมาแล้วใช่ป่ะว่าเป็นดีไซน์ที่แบบว่าคันใหญ่แต่ว่าทันสมัยข้างหลังอะมันมีความแอบซ่าอยู่พอเป็นไฟท้ายที่รมดำอะเราจะรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นการส่งข้อความไปหารถคันข้างหลังว่าไง เจอได้อะ
เออ สวยอะดิอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
<laughs> ตีความเจอได้
ใช่ครับ ด้านหลังตรงนี้เนี่ยก็จะมีโลโก้ MU-X นะครับอย่างชัดเจน และถ้าเกิดเป็นรุ่น 4 wheel drive ด้านนั้นเนี่ยก็จะเขียนว่า 4WD อย่างนี้ด้วยนะครับ
อืม อือหืออยากรู้ว่าบรรทุกของได้มากแค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเปิดให้ดูเลย
ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้เราโหลดของมาเตรียมที่จะไป
นี
บ่ริจาคนะครับ เป็นฝาท้ายไฟฟ้า
อ่าฮะ
ทั้งขึ้นและลงนะครับ ก็ถ้าเกิดวันที่เราต้องการขนของเยอะหน่อยเนี่ยเราก็สามารถที่จะพับเบาะแถวที่ 3
อ่า
เราก็จะเห็นว่าพับเนี่ยไม่ได้มีเบาะมาแขวนอะไรอยู่เลยนะครับ ก็จะได้พื้นที่เก็บของเต็มอย่างนี้เลย
อ่าฮะเหมาะกับพวกเรามากเวลาที่แบบเดินทางไปไหนไกลๆนานๆน่ะกระเป๋าเดินทางเยอะมากใช่ป่ะเราก็มักจะต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะใส่กระเป๋าพอภายในคันเดียวหรือเปล่าอันนี้แบบโคตรสบาย
เนาะคนเก็บกระเป๋าไม่เก่งอย่างเราอ่ะคือมันก็จะได้แบบกระเป๋ามาเยอะๆแล้วก็แบบถมเข้าไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาไปเยอะไว้ก่อนแล้วค่อยคิดทีหลัง <laughs> อันนี้เป็นการปรับแต่งเพื่อที่เราจะขนของเยอะๆนะคะ แต่ว่าในบางวันที่เรามีผู้โดยสารเยอะเนี่ย เราก็สามารถเปลี่ยนให้รถคันนี้นะคะ เป็นรถที่มี
อืม
3 แถวที่นั่งแล้วก็นั่งไปได้ 7 คนพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วก็มีอีกอย่างที่อยากจะโชว์ให้ดูนะคะว่า ต่อให้เรามีสิ่งกีดขวางนะคะ เราก็ยังสามารถปิดประตูท้ายได้เพราะว่ามีระบบ
เฮ้ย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 
Jam Protection นะคะ ป้องกันการถูกหนีบตรงนี้เป็นสิ่งกีดขวางนะคะ <laughs> สิ่งนี้เรียกว่าสิ่งกีดขวาง <laughs> เรามีความเชื่อมั่นในระบบสูงมาก
เอางี้เลยวะ
<laughs> เป็นไงปลอดภัยดีนะ
ก็ปลอดภัยสำหรับทุกคนในครอบครัวเนาะ
ใช่
อ่า
ขึ้นรถมาหลังจากที่จอดรถตากแดด 2-3 ชั่วโมงแบบนี้เนี่ยสิ่งแรกที่คาดหวังว่าต้องเจอแน่ๆก็คือจะต้องโคตรร้อนสุดๆแน่ๆเลยใช่ไหมบนรถ
ใช่ครับคือแบบเนี้ยเรียนมาก็ร้อนมากอยู่แล้วพอเห็นรถจอดตากแดดทิ้งไว้เดินกลับมานี้ก็โอ้โหในรถ
อือฮึ ยิ่งร้อนรุ่มเข้าไปใหญ่เลยปกติเวลาที่จอดตากแดดเนี่ยขึ้นมาบนรถก็จะต้องแบบทั้งร้อนทั้งกลัวว่าเฮ้ยเดี๋ยวเบาะมันจะต้องแบบลวกแน่ๆเลยจะไม่อยากเอาผิวหนังไปสัมผัสโดนแต่ว่าไม่เกิดขึ้นกับรถคันนี้นะคะ
อืม ใช่ครับนี่ยังไม่ได้สตาร์ทรถเลยเข้ามาเราก็ไม่รู้สึกว่าความร้อนที่สะสมอยู่ในนี้มันมากมายขนาดนั้นอืม
อือฮึ เพราะว่ารถคันนี้ค่ะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Cool Max ที่จะช่วยลดการสะสมของความร้อนที่เบาะรถยนต์ได้
ใช่ครับเบาะตัวเนี้ยที่เหมือนกับจะเป็นเบาะหนังธรรมดาเนี่ยนะครับแต่จริงๆตัวนี้เนี่ยมันแบบมันลดการสะสมได้เนาะแล้วก็มันเป็นเบาะสี
อือฮึ
Saddle Brown ที่สวยงามมากๆด้วย
ใช่โอเคมันอาจจะไม่ถึงกับว่าเหมือนเปิดแอร์เย็นฉ่ำลอยอยู่ในรถอะไรอย่างนั้นแต่มันช่วยได้เยอะแน่ๆ
อืม ใช่ครับมาเราไปทำภารกิจที่2ต่อกันเลยนะครับเราเรียนบินเสร็จละต่อไปเราจะเอาของที่เราโหลดมาท้ายรถเนี่ยไปบริจาคที่มูลนิธิกันครับ
ไปกันค่ะ บริจาคของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ภารกิจที่ 2 ลุล่วงไปละ ตอนนี้เนี่ยไปภารกิจที่
ใช่ครับ
3 แล้วคือต้องไปเป็นพิธีกรแล้วได้เวลาทำงานแล้ว เราก็เลยอยากจะขอเป็นคนขับดูบ้างอยากสัมผัส
อืม
feeling ของการขับรถคันนี้นะคะ
ก็สู้ชิงอาสาสมัครเลย
ใช่
บอกว่าอยากขับ
โอ้ไม่ได้บังคับ
<laughs>
<laughs> โอเค
อ่ะไปกันเรากดแผนที่
ไปกันค่ะ
CarPlay ให้เรียบร้อย
ไป
เป็นไงขึ้นมาขับ
เฮ้ยเรารู้สึกประหลาดใจเหมือนกันนะ คือเราเห็นว่ามันเป็นรถคันใหญ่ใช่ป่ะ แล้วเราก็ไม่ค่อยคุ้นเคยกับการขับคันใหญ่ขนาดนั้น
อืม
แต่ก็มันง่ายกว่าที่คิดมากเลยอะ
คือพอได้ขับรถที่มันสูงขึ้นมาแล้วเห็นทุกอย่างชัดแบบเนี้ยมันเสียนิสัยไปกันนะ
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เราจะชื่นชอบมันมาก
<laughs> แล้วก็รู้สึกว่าแบบพวงมาลัยเบาบังคับง่าย
ๆอืม
เออเออชอบมากกว่าที่คิด แล้วพออย่างที่บอกอะพอสูงขึ้นปุ๊บแล้วแบบฉันเห็นทุกอย่าง
<laughs> มั่นใจนะ
มั่นใจขึ้นมั่นใจขึ้น อีกอย่างหนึ่งที่มักจะเกิดขึ้นบ่อยๆ เวลาที่เราสองคนเนี่ยขับรถไปด้วยกันก็คือเราจะมีความชอบในความเย็นของแอร์ไม่เท่ากัน
อืม เออ
เราจะไม่ค่อยให้มันแบบไม่ค่อยชอบให้มันเย็นขนาดนั้นน่ะ แต่ว่าเธอจะชอบแบบเย็นๆหน่อยใช่ป่ะเอ้ยมันแบบชื่นใจดีอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม
ดังนั้นเวลาที่เราไปนั่งในรถคันที่ไม่สามารถปรับแอร์แยกได้ ก็อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างเล็กๆน้อย
ใช่แล้วอย่างคันนี้เนี่ยเราก็เป็นแยกโซนกันซ้ายขวาเลยนะครับสู้ชิงเปิด25อยู่ตอนนี้เราเปิด 24
ๆอ่าฮะ กำลังดีโอ้ยเย็นไปเปล่า
ไม่ก็เนี่ยก็นั่งสบายๆเห็นไหมชอบไม่เหมือนกันเออชอบไม่เหมือนกันก็อยู่ด้วยกันได้สบายๆนะครับ
ก็จะได้ไม่ต้องทะเลาะกัน มี dual zone แบบนี้ก็ดีนะคะ แล้ววันที่เราออกมาถ่ายทำกันเนี่ยก็เป็นวันที่ค่า PM 2.5 ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นก็อาจจะแบบเรื่องฝุ่นต่างๆ
อืม
ที่จะเข้ามาในตัวรถเนาะแต่ว่ารถคันนี้นะคะ ระบบแอร์ปรับอากาศเนี่ยก็จะมีความสามารถในการกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ถึง 99%ด้วย
บอกแล้วว่าเหมาะกับถนนเมืองไทยมากๆอืม
สุดยอด ตอนนี้เราก็ออกจากบ้านมาทั้งวันแล้วเหมือนกันเนาะแล้วก็ใช้งานมือถือไปแบตเตอรี่ก็ร่อยหรอลงไปในระดับหนึ่งแล้วแหละ เราก็จะค่อนข้างกังวลนะว่าเดี๋ยวต้องไปทำงานต่อ เราต้องใช้มือถืออยู่เรื่อยๆเนี่ย เราจะสามารถชาร์จมือถือในรถให้ได้เปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มมากขึ้นเพียงพอที่จะใช้ต่อทั้งวันได้หรือเปล่า
อืมอันนี้เนี่ยก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับหลายคนเหมือนกันที่แบบจริงๆแล้วมันก็ชาร์จในรถได้แหละแต่มันจะไม่ได้ชาร์จเร็วซึ่งมือถือเดี๋ยวนี้มันมี
อ่าฮะ อืม ใช่
fast charge ที่มันจำเป็นที่จะต้องใช้แบบว่าอะแดปเตอร์ของมันในการที่จะชาร์จได้รวดเร็วนะครับหรือเราเองอายกตัวอย่างตรงๆเลยก็ได้ว่าตอนเนี้ยกล้องที่ใช้บันทึกพวกเราอยู่เนี่ย
ถูก
มันก็ต้องใช้แบตเตอรี่อ่ะ
อ่าฮะ
คืองานอย่างพวกเราอ่ะมันมีอุปกรณ์ที่ไม่ใช่แค่มือถือละที่แบบไม่ใช่ว่าแค่เสียบ USB ถึงจะใช้งานได้
เออเราต้องการการชาร์จหลายอย่างมาก
เราต้องการแบบหัวอย่างเงี้ย
ใช่อย่างนี้เลยที่เราอยากได้ตอนนี้
ที่จะเสียบได้นะครับรถคันนี้เนี่ยมีช่อง power outlet ให้เสียบปลั๊กอย่างนี้ได้
สุดยอด
ดังนั้นเนี่ยอุปกรณ์ที่เราใช้วันนี้ไม่ว่าจะเป็นกล้องที่ถ่ายทำ
อืม
GoPro ต่างๆ ไมโครโฟน wireless ที่จะต้องแบบมันหลายอย่างที่ต้องชาร์จพร้อมกันอ่ะบางทีมันพึ่งพา USB ไม่กี่ช่องในรถ
อ่าฮะ
แล้วแบบมันไม่พอ หรือถ้าเกิดแบบคนที่ไปไหนมาไหนด้วยกันทั้งครอบครัว เครื่องเกมของลูกๆที่นั่งอยู่ข้างหลังอะไรอย่างนี้เนี่ย้
โอ
คันนี้มี power outlet นะครับอยู่บริเวณที่นั่งแถว 2 เราสามารถที่จะเสียบปลั๊กแบบนี้เข้าไปได้
อ่าฮะ
แล้วก็ทำให้ชีวิตวันนั้นนะรอดพ้นไปได้อย่างเราวันนี้
เฮ้ยดีเออเพราะว่าตอนนี้พอเราขับไปทำงานพิธีกรเนี่ยระยะทางมันอาจจะไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นเราก็แบบหมูชาร์จมือถือมันไม่ขึ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์หรอกจัดได้เลยเสียบให้เราเดี๋ยวนี้
อืม นี่เลยนะครับ <laughs> อ่ะมาจัดการให้
เย้ ที่ดียิ่งกว่าการมี power outlet ในรถเนี่ยก็คือการมีผู้ช่วยส่วนตัวนะคะที่เราสามารถสั่งการด้วยเสียงนั่งอยู่ข้างๆค่ะแล้วก็เสียบชาร์จให้เราได้โดยที่เราก็ยังขับรถต่อไปได้
ดีเนาะสบายเนาะ
แบบนี้หาซื้อได้ที่ไหนอะ
<laughs>
จะซื้อมาเพิ่มไม่ใช่อะไร อุ๊ย ความสวยงามของ Interior Design ข้างในเนี่ยนอกจากที่เราจะชอบความแบบสวยของเบาะ Saddle Brow แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือการที่รถคันนี้เนี่ยเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้า
อืม
เพราะฉะนั้นมันก็จะไม่มีไอ้ความก้านๆตรงนี้ที่มันจะแบบว่ายาวออกมาแล้วก็กินพื้นที่ใช่ปะก็จะทำให้บริเวณตรงนี้จะดูสวยงามหมดจดเป็นระเบียบเรียบร้อยมากขึ้นแล้วก็มีพื้นที่สำหรับการวางแก้วคือบางทีเวลาไปทำงานอ่ะมันจะต้องมีกระติกน้ำแบบเล็กๆ tumbler ติดมือมาด้วยบางทีก็ใส่นู่นใส่นี่มากินระหว่างทางอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้ถูกใจดีไซน์ตรงนี้มากๆกับมีอีกอย่างหนึ่งที่รถคันนี้ทำได้ก็คือสิ่งที่เรียกว่า
อ่าฮะ
auto brake hold ทำให้เวลาที่เราขับรถแบบขับในเมืองอะเนาะมันก็จะต้องมีแบบติดไฟแดงบ่อยครั้งหรือว่ารถติดเราไม่ต้องคอยเหยียบเบรกค้างเพราะว่าตัวรถก็จะสามารถหยุดกึกให้เราได้
อืม อืมใช่ครับจริงๆแล้วฟีเจอร์เนี่ยมันอยู่ในรถปัจจุบันมาหลากหลายปีแล้วแหละแต่ว่าการที่
อืม
PPV คันหนึ่งมีมาให้ครบพร้อมขนาดนี้อะเราจะเห็นว่ามันแบบขับได้สบายสะดวกมากๆแล้วก็อย่างวันยาวๆของพวกเราอย่างเงี้ยวันที่แบบต้องขับรถไปแบบ200กิโลเมตรเนี่ยมันแบบมันไม่เมื่อยอ่ะ
จริง อ่าฮะ ใช่ตอนแรกเธอนึกว่าเธอต้องเป็นคนขับคนเดียวใช่ไหมนี่ไงเรามาแบ่งเบาให้แล้วเรามาช่วยขับให้แล้ว
สบายเนอะ
<laughs> อย่าติดใจมากไม่ดี ความสะดวกสบายที่ว่าเนี่ยไม่ใช่เฉพาะเวลาที่เราต้องขับรถไกลๆเท่านั้นนะแต่มันยังรวมไปถึงเวลาที่เราขับแบบอย่างเช่นเราเลี้ยวหรือว่าเรากลับรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะนึกว่ารถคันใหญ่แบบเนี้ยโหกลับรถต้องไม่ง่ายแน่ๆเลยอะแต่ในความเป็นจริงคือพวงมาลัยที่บอกว่าน้ำหนักดีขับง่ายเนี่ยเวลาที่เรากลับรถนะมันเป็นวงเลี้ยวที่แคบทำให้เรากลับรถง่ายมาก
อืม อืมตัวเลขของวงเลี้ยว
อ่า
ของรถคันนี้เนี่ยแคบกว่ารถ D segment ซะอีก
อ๋อ
คือแม้ ราะว่าด้านนอกเราจะเห็นว่ารถคันใหญ่แบบนี้กับรถมันต้องแบบว่ากินพื้นที่เยอะแน่ๆ
ต้องทุลักทุเลแน่เลยเออไม่เออก็ทำให้เรารู้สึกว่ามันก็ขับรถได้แบบสบายๆอะคือแป๊บเดียวเท่านั้นนะเราแบบไม่รู้สึกอีกแล้วว่าเรากำลังขับรถที่คันใหญ่ขนาดนี้อยู่ แล้วก็ไม่ใช่แค่ตอนขับรถอย่างเดียวด้วย เพราะว่าตอนจอดก็มีระบบ Parking Aid System มาทำให้เราสามารถจอดได้ง่ายขึ้น เซ็นเซอร์รอบคันก็จะจอดแบบมั่นใจมากขึ้นด้วย
นี่ชอบแล้วดิ
<laughs> ชอบแล้ว ซูชิงมาถึงสตูดิโอเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อกี้รถติดนิดนึง แต่ว่าก็ยังมาถึงทันเวลาพอดีค่ะ งานในวันนี้นะคะเขายังจัดแบบ New Normal อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยซูชิงจะวิดีโอคอลเข้าไปเป็นพิธีกร แล้วก็จะดำเนินการเสวนาด้วยค่ะ ได้เวลาแล้วเดี๋ยวขอไปทำงานก่อนนะคะ ไว้เดี๋ยวออกมาเจอกันค่ะ
และนี่ก็คือ Isuzu All New Mu X นะครับที่เราสองคนเนี่ยใช้งานการหลากหลายภารกิจทั้งวันในวันนี้นะครับ
อ่า
ใช้ดูแล้วเนี่ยก็ไม่แปลกใจเลยนะครับว่าทำไม PPV ในรูปแบบนี้ทำไม Isuzu All New Mu X เนี่ยถึงครองใจผู้ใช้งานคนไทยนะครับเพราะว่ามันแบบอเนกประสงค์มาก
ใช่
คือใช้งานได้แบบยืดหยุ่นมากๆแล้วก็ออกแบบมาสำหรับลักษณะการใช้งานของคนไทยจริงๆ
อือฮึ
คือนอกจากว่าแบบมันยืดหยุ่นในเรื่องของการขนของได้เยอะหรือว่าบรรทุกโดยสารได้เยอะแล้วเนี่ยในเรื่องเทคโนโลยีช่วยเหลือผู้ขับขี่ขับไกลๆก็ไม่รู้สึกเหนื่อยล้านะครับมีเรื่องของ
อืม
Entertainment ที่มาช่วยเราอย่างเช่นแบบเทคโนโลยีของ Apple CarPlay ที่เป็น Wireless หรือว่า Android Auto ก็รองรับสำหรับผู้ที่ใช้ Android นะครับมันจบได้ในคันเดียวจริงๆ
อืม เราว่ามันเป็น option ที่พลาดไม่ได้ที่จะพิจารณาถ้าหากว่าใครกำลังมองหารถ PPV อยู่ คือส่วนตัวแล้วสิ่งที่เราชอบหลังจากที่ได้ทดลองขับเนี่ยมีอยู่ 2 อย่างหลักๆเลยก็คือความอเนกประสงค์เหมือนกับที่เมื่อกี้เธอบอก แล้วก็ความคล่องตัวนะคะ คล่องตัวที่ว่าเนี่ยก็คือตอนแรกอะคิดว่าโหมันคันใหญ่ขนาดนี้ เป็นผู้หญิงไซส์ประมาณเนี้ยจะต้องขับยากแน่ๆเลยอะขับดูจริงๆปรากฏว่าเฮ้ยมันไม่ได้ขับยากขนาดนั้น แล้วความที่มันสูงเรามองเห็นรอบๆตัวใช่ปะเราก็จะรู้สึกว่าหุยเราขับขี่ได้ปลอดภัยมากขึ้น กับอีกอย่างก็คืออเนกประสงค์นะคะ เลือกได้จะบรรทุกของเยอะแค่ไหน จะคนนั่งเยอะก็จะมีแถวที่ 3 ขึ้นมา หรือว่าถ้าไม่มีแถว 3 แถว 2 ก็เอนสบายไปได้เลย รู้สึกว่าเหมือนกับมันได้พักผ่อนด้วย อันนี้เนี่ยอเนกประสงค์จริงๆ
ใช่ครับก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมคนไทยถึงนิยมรถยนต์ในรูปแบบของ PPV แบบนี้นะครับบ้านไหนที่ยังไม่มี
อือหือ
PPV อยู่ที่บ้านอ่ะพอมีแล้วจะขาดไม่ได้จริงๆอันนี้คือแบบเราพอได้ใช้กันทั้งวันเนี่ยก็จะเห็นด้วยกับประโยคนี้มากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็นี่เป็นตัว่เลือกหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ
มีแล้วจะขาดไม่ได้อีกต่อไปจริงๆใช
Isuzu All New Mu X นะครับมีหลายรุ่นย่อยให้เลือกมากๆนะครับตั้งแต่รุ่นเริ่มต้นเครื่องยนต์ดีเซล 1.9 ลิตรเนี่ยอยู่ที่ 1,119,000 บาทนะครับไล่ขึ้นมาจนถึงรุ่นท็อปนะครับที่ 1,599,000 บาทครับคุณผู้ชมที่สนใจสามารถไปสัมผัสคันจริงได้รวมถึงทดลองขับได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับเจ้าของรถ Isuzu Mu X ทุกรุ่นจะได้รับ Isuzu Mu X The Exclusive ครับที่มาพร้อมกับสิทธิพิเศษและดีลสุดคุ้มทั้งร้านอาหารร้านค้าโรงแรมและไลฟ์สไตล์ต่างๆนอกจากนี้ยังมีข้อเสนอพิเศษและกิจกรรมดีๆอีกมากมายจาก Isuzu เพียงแค่ดาวน์โหลดและลงทะเบียนแอปพลิเคชัน My Isuzu ก็รับสิทธิพิเศษสุด Exclusive เหล่านี้ไปเลย
และนี่ก็คือรีวิวของ Isuzu All New MU-X ค่ะ พบกับพวกเราได้ใหม่ครั้งหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ